สวัสดีครับวันนี้กลุ่มวันอาทิตย์ซาบซึ้ง ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กับนายกอบตกันนะครับ นายกครับตอนนี้ชาวบ้านที่ลำบากเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้าง
ก็ทางเราทางองค์การบริหารตำบลเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยเหลืออย่างทั่วถึง แต่ติดความลำบากก็คือการขนส่งเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะส่งไปให้ได้ทุกหลังคาเรือน ก็ขอความกรุณาชาวบ้านที่เดือดร้อนอ่ะพยายามออกมาหาเราบ้าง
ครับ
นะครับท่านลอยคอออกมาหามารับของที่เราก็ยังดีจุดที่เราเข้าไปถึงเพราะว่าเรามีแต่เรือใหญ่กับรถ บ้านท่านเล็กๆเนี่ยมีเรือมีพายออกมาหาเรา ครับแล้วก็ทุกส่วนทุกหน่วยงานก็เข้ามาช่วยเหลือเราเราได้ดีพอสมควรแต่ลำบากในการขนส่ง นะครับแล้วก็การห่างไกลจากชุมชนกับถนนหลัก ของเรายังอยู่ห่างไกลมากหมู่บ้านที่อยู่ไกลที่สุดก็ประมาณห้ากิโลจากจุดที่เราตั้งกองอำนวยการ ห้ากิโลถ้าลุยน้ำไปนี่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมง นะครับ ก็ขอความกรุณาท่านผู้มีจิต ศรัทธาผู้ใจบุญขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับตำบลหนองทรายขาวของเราทั้งหกหมู่ที่จมน้ำอยู่ นะครับขณะนี้ยังไม่ คืบคลานหรือว่าคลี่คลายไปทางที่ดีเลยนะครับยังเดือดร้อนอยู่
ครับ
ครับยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ครับผม
ครับ และตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมบ้างครับจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ก็ขอให้พี่พ่อแม่พี่น้องในตำบลหนองขาว ใจเย็นสักนิดนึงนะครับทางเราเนี่ยดิ้นรนหาหาทางช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดเวลานะครับ แทบไม่ได้หลับได้นอนนะฮะทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ทั้งผู้บริหารและฝ่ายปกครอง ครับขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่น ตอนนี้เรากำลังต้องการเรือเป็นเรือพายที่
เรือนะครับ
ที่ชาวบ้านที่จะสามารถพายออกมารับของออกมารับถุงยังชีพออกมารับข้าวสารอาหารแห้งจาก หน่วยงานที่เข้าไปส่งครับผม
ครับก็